สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
สวัสดีจ้า
ได้ทุเรียนหมอนทองมาจ้าสามลูกอันนี้ลูกหนึ่งจ้ะแก่แล้วจ้ะพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเป็นลักษณะจังใดพี่น้อง บ่รู้ว่ากรอบนอกนุ่มในบ่จ้ะยังบ่ได้ซิมเทื่ออยู่ ไม่เจ็บ
จ้ะ
ไม่เจ็บมากมากตัวจ้าพี่น้องจ้า
มากินน้ำกันพี่น้อง
ปีนี่ครั้งแรกจ้าพี่น้อง เบิ่งบีพี่น้องเบิ่งเลยจ้า
อุ้ยตก
เอ้าบีไหมพี่น้อง ว้า อู
อ้าวตก้ นี่นะจ๊ะ
กินเลยมันนี่จ้า
ชิมเลยจ้ะ กินเลยกินโอ้ยผลดอกพี่น้องจ้ะ กัดเลย
แซ่บคักจ้ะ
หวาน
หวานกรอบจ้าพี่น้องจ้า
แบบมองอ่ะ หวานจ้ะ
พี่น้อง กินแบบว่า บ่เสียใจซื้อเลยจ้าพี่น้องจ้า แซ่บเนาะ
จ้ะ แซ่บดีพี่น้อง
ไม่เจ็บแล้วเมาหมดเลยสงสัยแล้วบ่วาง
บ่หวานจ้ะ
บ่วางเลยจ้ะ
ฉีกให้เนื้อพี่น้องเบิ่งก่อน
เนาะ พี่เพียนทีก็ค่อยกินเนาะจ้ะ
พี่จ้ะ
เนาะ
โอ้ย น้องเลย
จ้ะ ได้บรรยากาศพร้อมจ้ะ ข้างหลังนั่นเป็นยังไม่จับ
ก่อไผ่จ้ะ
ก่อไผ่จ้ะ
แล้วก็เป็นสระจ้ะ
แซ่บจ้ะ เบิ่งในเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ หมอนทอง
ในบ่ใหญ่จ้ะ
ในบ่ใหญ่ เดี๋ยวพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง
ยอด เสียบ
วางไว้นะจ๊ะ
จ้ะ เสียบพี่น้อง
อันนี้ก็พอกินกรอบนอกนุ่มในทั้งทั้งสองลูกเลยจ้ะพี่น้องจ้า ปลายพร้อมเรียบร้อยเกรดเอจ้ะ แซ่บ ให้แม่เจี๊ยบกินจ้ะ <laughs> แม่เพี้ยนกันสิกินสักประมาณซ้ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้า กินซ้ำอิ่มจ้ะพี่น้อง อิ่มก็คือวางเลยจ้ะ <laughs> แซ่บแซ่บจ้ะ
เสียบเลยพี่น้อง
หอมมาแม่
หอมจ้ะ
หวานเนาะ
หวานจ้ะ
อิ่มแล้วเด้จ้าน้อง
จ้ะ
แซ่บนะจ้าเนาะ
จ้ะ พอแล้วพี่น้องจ้า
ฝากกด Subscribe อ่าเว้าลงแล้วพี่น้องอิ่มหลายให้แม่เจี๊ยบเว้าซะ <laughs> แซ่บนะพี่น้อง
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องแม่เพ็ญนี่เลยจ้าพี่น้องจ้า
จ้าพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของแม่เพ็ญนี่นะจ้าพี่น้องจ้าแม่เพ็ญแม่เจี๊ยบ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ